ตั้งสติสัมปชัญญะ ฟังเทศน์ฟังธรรม คำว่าสันติบท บทอันเกษมนั้น หมายถึงสิ่งใด อันนี้ ครูบาอาจารย์ผู้เทศก็ จะเทศแบบภาคปฏิบัติให้ฟัง การเทศแบบภาคปฏิบัตินั้น ไม่จำเป็นต้องเรียงแบบ ตามแบบแผนตามตำรับตำราเป๊ะ ครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณทางการปฏิบัติอย่างแท้จริงแล้ว ที่รู้แจ้งสภาวะธรรมตามความเป็นจริง ในธาตุในขันธ์ในจิตใจในความสงบระงับอารมณ์กิเลส สงบระงับแบบฌานแบบสมาธิ สงบระงับแบบวิปัสสนาญาณ สงบระงับแบบหลุดพ้นวิมุตติธรรม เวลาท่านมีภูมิธรรมะเช่นนั้น ท่านจะต้องเทศนาว่าการแบบภาคปฏิบัติ แบบประสบการณ์ทางจิตวิญญาณเท่านั้น จึงจะถูกต้องดีงามและสวยงาม ท่านจะไม่นิยมเทศเรียงแบบ ตามแบบแผนตามตำรับตำรา หรือว่าต้องเทศให้ ตรงตัวอักขระพยัญชนะเป๊ะทุกตัว นั้นก็หาควรไม่ ท่านจะไม่เทศแบบนั้นนะ ท่านจะเทศแบบประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ว่าการกำหนดสติสัมปชัญญะเจริญยังไง ละวางอารมณ์ความคิดยังไงเพิกถอนความคิดยังไง จึงพบกับสันติบทบทอันเกษม คำว่าสันติบทบทอันเกษมนั้น เป็นชื่อของความสงบระงับ เป็นชื่อของความสงบระงับอารมณ์กิเลสในใจนั่นเอง แล้วเราจะค้นพบเจอได้อย่างไรเราต้องมาเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่เราต้องมาเจริญสติสัมปชัญญะ เราต้องรู้จัก มาละอารมณ์กิเลสในใจของเรา รู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมรู้แจ้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นไปเพื่อปล่อยวางเสมอ ดำรงสติสัมปชัญญะในวันทั้งวันให้ชำนาญต่อไป เราก็ต้องฝึกฝน สติปัฏฐานทั้งสี่สติสัมปชัญญะ เจริญสลับกันไปมา สติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมไว้กับร่างกายเฉยๆ โดยไม่ได้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมนั้น เวลาท่านเทศบทนี้เราก็ต้องศึกษาเราก็ต้องบำเพ็ญปฏิบัติเราถึงจะเข้าใจในสิ่งที่ท่านเทศนาว่าการให้ฟังได้ เวลาท่านบอก เจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ ระลึกรู้พิจารณากายในกายระลึกรู้พิจารณาเวทนาในเวทนา ระลึกรู้พิจารณาความคิดในความคิด ระลึกรู้พิจารณาจิตที่เศร้าหมองหรือผ่องแผ้วระลึกรู้พิจารณา อันนี้เรียกว่าพิจารณากายเวทนาจิตธรรม เราจะต้องน้อม ไปสู่การปฏิบัติจริงจังเราถึงจะเข้าใจ ในบทธรรมะแต่ละบทที่ท่านพูดได้ ไม่ใช่เวลาท่านเทศแล้วเราก็ส่งจิตไปตามตำราไปค้นหาตำราสันติบทมันคืออะไรบทอันเกษมมันคืออะไร เราก็จะเจอแต่ตัวอักขระพยัญชนะเท่านั้นแหละ ถ้าหากว่าเราส่งจิตไปตามตำราไปค้นหา ว่าสันติบทบทอันเกษมมันคืออะไรไปเราไปค้นหาในตำรา เราก็จะไปเจอแต่ตัวอักษร เท่านั้นเอง แต่เราจะไม่เจอตัวจริงได้ แต่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ อย่างดีเยี่ยมนั้นน่ะ ท่านจะต้องเทศนาว่าการดึงให้ลูกศิษย์เนี่ยเข้าไปสู่การปฏิบัติจริงจัง เข้าไปสู่การค้นหาค้นคว้า ค้นให้พบให้เจอในใจนั่นเอง ท่านจะต้องเทศนาว่าการให้เราน้อมจิตเข้าไปสู่ภายใน ให้เราไปค้นหาภายในจิตใจของเราให้เจอ ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีภูมิธรรมะ มีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณท่านจะสอนแบบนั้น มุ่งมั่นเพื่อให้เรา ค้นพบให้เจอภายในจิตใจของเรา ท่านจะมุ่งหวังอย่างนี้เวลาท่านเทศนาว่าการเวลาท่านสอนแบบภาคปฏิบัตินั้นน่ะ ไม่ใช่มุ่งมั่นที่จะให้เราส่งจิตไปตามตำรานะ ไปค้นหาตำรามันไม่เจอ เราจะไปเจอแต่ตัวอักขระพยัญชนะ แล้วทีนี้ เราอาจจะไม่เจอ ในคำบางคำที่ท่านเทศ ก็เพราะว่าท่านเทศแบบประสบการณ์ทางภาคปฏิบัติไง มันจะเจอได้อย่างไรอ่ะ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเทศ แบบประสบการณ์ทางภาคปฏิบัตินั้น ท่านไม่จำเป็นต้องให้ตรงตามตัวอักขระพยัญชนะ ในตามตำราเป๊ะไม่จำเป็น เวลาท่านเทศแบบภาคปฏิบัตินั้นน่ะ ท่านจะต้องเข้าใจพลิกแพลงคำพูดพลิกแพลงในการเทศ เพื่อให้ได้อรรถรสของปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทพร้อมกันไป สันติบทบทอันเกษมเนี่ยมันคืออะไร มันคือความสงบระงับอารมณ์กิเลส มันคือสภาวะจิต ที่มันอยู่ในสภาพธรรม ที่เป็นสันติ สันติแปลว่าอิสระ อิสระไง อิสระจากความคิดจากอารมณ์จากกิเลส เรียกว่าเป็นบทหนึ่ง นั่นแหละคือบทอันเกษมสิ่งที่ท่านหมายถึงนั่นแหละคือบทอันเกษม จิตอิสระ จากร่างกายจากความคิดฝันทั้งปวง แล้วรู้ชัดว่าจิตเป็นอิสระ นั่นแหละเรียกว่าสันติบทบทอันเกษม ครูบาอาจารย์เทศนาว่าการนะ เพื่อให้เราน้อมจิตเข้าไปสู่ภายในอย่างเดียว แต่เราดันไปส่งจิตออกนอก ส่งไปหาตำรา ส่งไปหาตำราว่าท่านเทศผิดหรือท่านเทศถูกล่ะ ก็ว่าไปนั่น บางทีท่านเทศมันไม่ได้ถูกต้องตามอักขระพยัญชนะเป๊ะหรอกจะบอกให้แต่มันถูกสภาวะจริงของท่านไง มันถูกสภาวะธรรม มันถูกธรรมะแท้ๆ ที่ท่านได้ค้นพบ เจอแล้วในใจของท่านนั่นเอง แต่อาจจะไม่ได้ถูกตามตำราเป๊ะ และไม่เหมือนตำราเป๊ะ แต่มันถูกต้อง ตามสภาวะที่ท่านค้นพบเจอจริงๆไง แล้วอันไหนผิดอันไหนถูกล่ะ ถ้าเราโง่เราก็บอกว่าท่านผิด ท่านใช้คำผิด มันผิดอะไร แท้ที่จริงแล้วท่านเทศถูกต้องของท่านเป๊ะ ถูกต้องยังไงอ่ะท่านอธิบายได้หมดอยู่แล้ว รู้จริงอ่ะ ท่านจะอธิบายความได้หมดนะ ทุกอย่างจะอธิบายความได้หมด มันถูกต้องตามสภาวะจริงของท่านไง ตามสภาวะที่ท่านได้ค้นพบเจอในใจของท่านไง เมื่อจิตมันเพิกถอนอารมณ์กิเลสความคิดให้ขาดสะบั้นไปจากดวงใจได้ ท่านก็ค้นพบเจอในใจไงก็มันอิสระไง ท่านจะสมมุติว่า มันเป็นบทหนึ่งก็ได้ ครูบาอาจารย์ท่านจะสมมุติใช้ว่ามันเป็นสันติบทก็ได้ หรือท่านจะใช้สมมุติว่า เป็นบทอันเกษมก็ได้ มันไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากความจริงที่ท่านได้รู้แจ้งเลยไง แต่เพราะว่าพวกเราอะ ปฏิบัติอยู่ในขั้นใช้ตรรกะ ใช้ปัญญาตรรกะมากเกินไป เราไม่ได้นิยมชมชอบในทางภาคปฏิบัติจริงจังลงไป เราก็เลยไม่เข้าใจธรรมะปฏิบัติที่ท่านเทศได้ บางครั้งเราก็อาจจะกล่าวตู่ได้ จะกล่าวตู่อย่างไรก็ตามครูบาอาจารย์ท่านเป๊ะอยู่แล้ว ท่านไม่ได้ผิดเพี้ยนเลย อย่างที่ท่านเคยใช้คำพูดว่าการทำร้ายทำลายกิเลส จะเอาคำพูด คำว่าทำร้ายแบบโลกๆเอามาใช้ก็ได้ มันไม่ได้ผิดอะไรเลย มันผิดที่เราไม่เข้าใจอ่ะ เราไม่เข้าใจสภาวะการปฏิบัติจริงจังอ่ะเวลาอารมณ์กิเลสมันรุนแรงเนี่ยนะ สติปัญญามันต้องเข้าไปเพียรเพ่งห้ามหันกันไง ในขณะนั้นเวลานั้น ครูบาอาจารย์เวลาท่านเทศสอน ท่านก็เลยสมมุติว่าสติที่เพียรเพ่งแผดเผาดับกิเลสนั้นน่ะมันก็เหมือนกับเป็นการทำร้ายกิเลสนั่นแหละ คำพูดนั้น เป็นคำพูดเหมือนกับคนทางโลกใช้แต่ก็เอามาใช้ทางธรรมได้ไม่ได้ผิด ถ้าทางโลกเขาทำร้ายกันน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่คำนั้นน่ะ ถ้าคนนั้นน่ะ มีสติปัญญาบารมีนะ รู้จักการทำลายอารมณ์กิเลสในใจตน คนนั้นจะได้บุญมหาศาลนะ ได้บุญบารมีมาก หมายถึงว่าครูบาอาจารย์จะใช้คำนั้นมาเทศก็ได้ ว่าให้เรามุ่งมั่นทำลายอารมณ์กิเลสในใจของเรา ให้มันออกไปจากใจ ก็ท่านเทศแบบภาคปฏิบัติไง เอาคำไหนก็ได้มาใช้มาเพื่อให้มันสอดคล้องกันไม่จำเป็นต้องโอ้เทศเลียงแบบไพเราะเพาะพริ้งตามตำรับตำรา อย่างนั้นเรียกว่าไม่มีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ถ้าเทศแบบนั้นนะ เรียกว่าไม่มีประสบการณ์ทางการปฏิบัติจริงจัง เทศเลียงแบบแผนใครๆก็เทศได้ แต่เทศแบบภาคปฏิบัติอะต้องมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ต้องมีประสบการณ์ทางการปฏิบัติไง มีประสบการณ์ในการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่สติสัมปชัญญะ มีประสบการณ์ในการเจริญฌานเจริญสมาธิมีประสบการณ์ของจิตที่หลุดพ้นไปจากธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าได้มีประสบการณ์ในการที่จิต ทำลายกิเลสในจิตใจได้จิตหลุดพ้นได้จิตสงบระงับได้ ต้องมีประสบการณ์แบบนี้ ถึงจะเทศนาว่าการแบบประสบการณ์ทางจิตวิญญาณได้ นี่เราต้องเข้าใจ ครูบาอาจารย์ท่านเทศ ก็หวังที่จะให้เราน้อมจิตเข้ามาสู่ภายใน สติปัฏฐานทั้งสี่สติสัมปชัญญะ สู่ภายใน ของการเพิกถอนอารมณ์ความคิดกิเลสออกไป สู่ภายในจิตเดิมแท้ล้วนๆซึ่งปราศจากความคิดฝัน ซึ่งปราศจากข้อปฏิบัติ แต่ก็อาศัยข้อปฏิบัติ เราถึงจะเข้าไปสู่ จิตในจิตเดิมแท้ได้ เมื่อเข้าแบบชำนาญแล้วมันกลายสภาพ เป็นวิมุตติธรรมได้ มันก็ไม่ต้องมาเข้ามาออกอีกแล้วมันจะไม่มีการเข้าการออกอีกแล้ว มันจะอยู่เหนืออารมณ์กิเลสธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าทั้งหมด มันจะไม่มีการไปและการมา มันจึงไม่ต้องมีการเข้าและการออกอีก ในทุกๆอิริยาบถมันจะเป็นอย่างนั้นได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจในการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงาม ปัจจุบันสติสัมปชัญญะ อย่างนี้เป็นต้นอยู่กับกายตลอดเวลาเราต้องไม่เผลอไผลไปที่ไหนทั้งนั้น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ในการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือเดินจงกรมนั่งสมาธิตามลำพังก็ตาม เราจะต้องตระหนักซึ่งสติ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ เพราะฉะนั้นน่ะ จิตของเรายังเข้ามาสู่การปฏิบัติน้อย ความจริงเราก็ควรจะถามครูบาอาจารย์ว่าสันติบทบทอันเกษมคืออะไร ท่านก็จะตอบให้เราได้อยู่แล้วล่ะว่าคืออะไรก็คือความสงบระงับอารมณ์กิเลสไง แล้วก็รู้ชัด ว่าความสงบระงับอารมณ์กิเลสอ่ะ มันอยู่ที่ไหนท่านก็รู้จักชัดอ่ะก็มันอยู่ในใจท่านไง ไม่ได้มีอยู่ในตำรา นี่ไงธรรมะแท้ๆเนี่ยมันอยู่ในใจคนไง ถ้าใจคนปฏิบัติเข้าถึงมันอยู่ในใจคน จะใช้คำพูดให้มัน เรียงแบบตรงตามตำราเป๊ะทุกอย่างก็ได้ แต่ตำรานั่นนะบางทีก็จำไว้บางทีก็ลืมหมดตำราเนี่ย เพราะตำรานั้นต้องใช้ความทรงจำเข้าใจไหม แต่ถ้ารู้จริงไม่ต้องจำ รู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรม รู้แจ้งความมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ รู้แจ้งการเพิกถอนอารมณ์กิเลสออกไปจากใจ อันนี้ไม่ต้องจำ จิตเป็นอิสระจิตหลุดพ้นไปจากกายไปจากความคิดฝันทั้งปวงได้ แล้วรู้ชัดซึ่งความหลุดพ้นนั้น รู้จริงแบบนี้ไม่ต้องจำ เทศนาว่าการสอนคนได้ตลอดเวลา นี่เราต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นการปฏิบัติจริงเยอะๆไม่ใช่ฟังเทศแล้วก็ ไปค้นหา ในตำรานะ ว่าอันนี้มันคืออะไรอันนี้มันคืออะไร ท่านเทศเพื่อให้เราน้อมจิตเข้าไปสู่ภายในแล้วเรียนรู้จัก สติปัญญาระงับปล่อยวางความคิดอารมณ์กิเลสในใจได้ ตรงนี้ดีที่สุด ท่านเทศนาว่าการก็เพื่อให้จิตใจของเรารู้จักแบบนี้ สติระลึกรู้พิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม สลับกับการดำรง สัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายในวันทั้งวัน สิ่งเหล่านี้เราจะต้องศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านของเรา เพื่อประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ดี วิถีของการที่จิตใจของเราจะมีพลังจิตที่เข้มแข็งนั้น เราก็อย่าลืมเจริญสติเจริญจิต ให้รู้ไว้ในท่ามกลางอกของเรานั่นแหละ ขณะที่เราเจริญจิตเจริญสติ รู้ไว้ที่ท่ามกลางอกเช่นนั้น ก็อย่าลืมแผ่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายด้วย คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายนั้นเราก็ต้องมีตลอดเวลา ขณะที่เรากำหนดจิตสติรู้ไว้ท่ามกลางอกนั้นน่ะ ขณะเดียวกันก็แผ่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่างกายตลอดเวลา ในขณะที่ร่างกายเราขับเคลื่อน ยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน หรือทำการงานโดยเฉพาะทำการงานเนี่ยมันจะทำให้เกิดทุกขเวทนาขึ้นมา ร่างกาย แปรปรวนเกิดความทุกข์ต่างๆนานาขึ้นมาเนี่ย จิตสติที่เรากำหนดรู้ไว้ท่ามกลางอกนั้นน่ะ และแผ่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่างกายนั้นได้ มีความต่อเนื่องแล้วนะถ้าหากว่ามันเกิดความต่อเนื่องจริงๆอ่ะ จิตใจของเรามันจะเกิดกำลังเกิดพลังจิตขึ้นมา มันจะเกิดกำลังพลังจิตพลังสมาธิพลังปัญญาญาณขึ้นมา อันนี้เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งเป็นวิธีการกำหนดจิตอันหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องรู้จักศึกษา บำเพ็ญกัน และเราจะมีความสุขกับการปฏิบัติธรรมมาก ในวันทั้งวันของเรา ฉะนั้นให้โอวาทธรรม พอสมควรแต่เพียงเท่านี้ก่อน เอวังพอสมควรแก่เวลา